สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไร่ทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาแนะนำยาคุมหญ้า ในพืชไร่และพืชผักนะครับ ตัวอะลาคลอร์เนี่ย เป็นยาที่คุมหญ้า ในพืชไร่และพืชผักได้ดีมากนะครับแต่ข้อเสียของเขาเนี่ย คือ ต้องฉีดในขณะที่ดินมีความชื้นค่อนข้างสูง ถ้าถ้าดินแห้งเนี่ยจะฉีดคุมหญ้านะได้ไม่ค่อยดีนะครับ เราสามารถฉีดคุมหญ้าในเมล็ดพันธุ์ผักได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักชี คะน้า พริกหอมกระเทียม ได้หมดนะครับ แต่แนะนำให้ฉีดก่อนที่เราจะหยอดเมล็ด พันธุ์เนี่ยอย่างน้อยห้าวันนะครับเพราะว่าถ้าเราฉีดไปพร้อมกับการหยอดเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะทำให้ไป คุมเมล็ดพันธุ์ผักของเราเนี่ยไม่ให้งอกด้วยนะครับ ส่วนตัวเมทาลาคลอร์เมทาลาคลอร์เนี่ย เป็น สารที่ออกมาใหม่นะครับก็คือออกฤทธิ์คุมหญ้าเหมือนคล้ายๆอะลาคลอร์ แต่ ของเขาเนี่ย ใช้อัตราส่วนน้อยกว่าอะลาคลอร์ปกติอะลาคลอร์เนี่ยเราใช้หนึ่งขวดต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับฉีดคุมหญ้า ในพื้นที่ประมาณ สองถึงสาม ไร่ ส่วนตัวเมทาลาคลอร์เนี่ยครับเราใช้อัตราส่วนแค่ห้าร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตร นะครับ ฉีดคุมหญ้า ได้ประมาณ สองถึงสาม ไร่เหมือนกันดังนั้น เมทาลาคลอร์เนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยจะฉีดคุมหญ้าได้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเท่านี้นะครับสวัสดีครับ